สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ KIKKY Review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันมากว่าพี่คะพี่คะ ถ้าหนูย้อม A ยี่สิบเอ็ด สีเทาของเบอริน่าแล้วเนี่ย ถ้าหนูไม่ฟอกผมอ่ะ มันจะติดไหมคะ แล้วถ้าติดมันจะได้สีนี้ไหมคะ หรือแม้กระทั่งคำถามที่ว่า ถ้าหนูฟอกผมแล้วอะมันจะได้สีนี้ไหม หรือถ้าหนูฟอกแล้วมันไม่ได้ระดับ มันจะกลายเป็นสีไหนคะ โอ้โห หลายคำถามสำหรับสีเดียวแต่หลายคำถามมากๆเลยนะคะ เป็นที่สงสัยกันของทุกๆคนเลย อันนี้จะพูดรวมๆถึงไม่ว่าจะเป็นสีเบอริน่าหรือว่าสีเทาโทนอื่นๆ ก็สามารถที่จะอ้างอิงได้หมดเช่นกันนะคะ โดยใช้หลักการของสีค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยนะ อย่างในชาร์ตสีของเบอริน่านะคะ มีหลากหลายสีมาก แต่วันนี้ที่จะยกมาจะพูดในเรื่องของ A ยี่สิบเอ็ด สีเทานี้ค่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ ถ้าเป็นของชาร์ตสีอ่ะ มันก็จะให้รูปมาประมาณนี้เลยว่าย้อมแล้วได้ประมาณนี้ แต่หลายๆคนรู้กันดีว่าการจะย้อมได้สีนี้นี้ยากมากค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะ สำหรับคำถามที่ทุกคนถามมาเนาะว่าย้อมยังไงแล้วมันได้สีไหนอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคานะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทจนถึง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่ว่าไปซื้อร้านไหนเนาะ แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขาย เอ่อ พวกของทำสีผมทั่วๆไปเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเฉดสีทีเดียวค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ย แล้วก็เจอคำถามนี้เดี๋ยวเรามาตอบกันนะ สำหรับกิกกี้นะคะ ได้ทำการทดลองแล้วทั้งหัวด้วยตัวกิกกี้เองค่ะ และก็มีให้สำหรับทุกคำตอบเลย เพราะในหัวนี้นะคะทำมาทุกแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ผมที่ไม่ได้ฟอกสีผมที่แบบว่าดำๆแล้วมาย้อม สอง ผมที่เคยย้อมสีมาออกออกมาก่อนแล้ว อย่างเช่นแบบว่าผมดำแต่เคยย้อมออกสีแดงสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย อ่า หรือผมที่ฟอกแล้วแต่ฟอกแค่ครั้งสองครั้งซึ่งมันยังไม่ได้ระดับ และสุดท้ายก็คือผมที่ฟอกจนขาวจั๊วะแล้วมาลง A ยี่สิบเอ็ด เราไปดูคำตอบกันก่อนนะคะ สำหรับสีแรกก็คือ เอ่อ ผมพื้นผมที่ฟอกจนขาวดีแล้ว เดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูรูปนะว่าที่กิ๊กเคยฟอกขาวไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะคือส่วนล่างนะคะ คือผมที่ฟอกจนขาวเลยอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ เป็นผมที่ฟอกประมาณสองครั้ง อืม มันก็จะแบบยังติดเหลืองๆอยู่ แล้วก็ผมด้านบนนะคะ จะเป็นผมที่เป็นสีดำเลย แล้วก็มีผมตรงท้ายๆนิดนึงอะมันจะเป็นสีน้ำตาลมาก่อน แต่ว่า เคยเคยย้อมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนแบบพวกไฮโดรเจนมาบ้างสีมันจะอ่อนลงแล้วก็มาย้อม เอ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ก็คือลง เอ ยี่ หลังจากฟอกแบบนี้แล้วนะก็มาลง เอ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหัวเลยเนี่ยค่ะจะให้ดูผมตรงนี้นะว่ามีหลายสีมากผมที่แบบฟอกระดับไหนระดับขาวระดับน้ำตาลฟอกยังไม่ได้ดีหรือผมที่ไม่ได้ฟอกนะคะก็จะมีรูปก่อนที่จะลงสีมาให้ดูเนาะอันนี้เป็นรูปก่อนที่จะลงสี เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปลายผมเนี่ยค่ะแม้แต่ฟอกแล้วก็ยังเคยแบบย้อมพวก สีอื่นๆมาก่อนมันออกติดน้ำตาลบ้างอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูเป็นแต่ละอย่างกันเลยนะคะสำหรับผมที่ฟอกจนขาวแล้วอ่ะก็คือในส่วนล่างของรูปของกิ๊กนะคะที่ ฟอกมาจนขาวด้านล่างเลยนะ ก็จะติดประมาณนี้จะบอกว่ามันเป็นสีเทามากๆเลยปะ <laughs> ถ้าเกิดว่าดูโดยรวมๆอ่ะมันก็จะประมาณนี้เนาะเออมีส่วนล่างแล้วก็ส่วนกลางแล้วก็ส่วนบนแล้วก็ส่วนบนสุดที่ไม่ไม่ได้ฟอกเนาะก็จะเรียงลำดับมาเลยนะคะอย่างแรกที่กิ๊กพูดถึงก็คือสีที่ผมที่ฟอกแล้วนะคะมาดูที่ปลายผมนี้กันเลย ให้ดูใกล้ๆเลย คือมันเทาปะ เออจะบอกว่าอันเนี้ยฟอกมาอย่างดีแล้วนะคะเราก็จะได้สีประมาณนี้เลยคือแบบ ขาวเทาตามรูปคือเทาแบบเทาแบบเทาสีทาบ้านตอนแรกก็ตกใจแบบว่าทำไมมันเทาได้ขนาดนี้ใช่ปะ ก็เทาสวยดีนะคะคือเทาขาวใสเลยแต่ว่าการจะได้สีเนี้ยก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องฟอกผมอย่าง สามรอบสี่รอบจนได้ขาวระดับสิบเอ็ดเลยนะจนผมแบบพื้นสว่างมากๆจนแบบขาวเลยอะค่ะขาวแบบ ขาวขาวกว่านี้อีกอะค่ะอืมแล้วค่อยมาลงสีถึงจะติดตามสีที่เขาให้ไว้ในชาร์ตเนาะว่าเป็น เอ ยี่สิบเอ็ด เทาแบบนี้เห็นไหมใกล้เคียงกันปะ เนี่ยกับผมตรงเนี้ยนะคะคือผมที่ฟอกมาอย่างหลายรอบแล้วซึ่งผมก็น่าจะเสียพอสมควรเพราะว่าฟอกมาเยอะเนาะเนี่ยนะคะปลายนี้เลย ให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าผมที่ฟอกได้ระดับแล้วว่ามันก็จะได้เทาประมาณนี้เลยเนาะกับสีผิวคิงอะเทียบให้ดูอ่าหมดข้อสงสัยแล้วเนาะว่าถ้าใครที่ฟอกจนขาวจั๊วะแล้วอะแล้วมาย้อมอะมันก็จะได้สีเทาตามชาร์ตค่ะแต่หลายๆคนอะยังฟอกไม่ได้ระดับถูกไหม แล้วมันก็จะแบบติดเหลืองอ่ะสำหรับผมที่ติดเหลืองนะคะกิ๊กก็มีข้อแนะนำว่าอาจจะใช้แชมพู anti yellow ในการลดลายเหลืองก่อนที่จะมาทำเทานะมันก็จะช่วยปรับได้นิดนึงแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะของสีผมที่เอ่อเคยฟอกแต่ว่ามันยังไม่ ไม่ไม่ได้ระดับอะเห็นปะพอย้อมแล้วอะมันจะได้เนี่ยมันคนละเรื่องกับเทาเลยปะมันจะออกแบบว่า น้ำตาลเหลืองๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีที่แบบ ที่จริงมันก็สวยนะถ้าแบบเป็นสีเดียวกันทั้งหัวแต่ว่ากิกกี้นี่ทดลองแบบ บ้าบอมากคือแบบทุกๆสีในหัวเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตรงนี้ที่มันยังติดเหลืองอยู่นะคะ พอติดเหลืองแล้วเนี่ย ที่ผมมันยังฟอกไม่ได้ขาวจั๊วแบบข้างล่างอ่ะ เออ พอย้อมมามันก็จะได้โทนนี้นะ โทนแบบว่าออกน้ำตาลหม่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าทำทั้งหัวนะเนี่ย ตรงเนี้ย ดูชัดๆนะคะ นี่ นี่คือตรงนี้คือแบบฟอกขาวดีแล้วเป็นเทา แล้วตรงนี้ก็แบบ ยังไม่ได้ระดับ มันก็จะออกจะแบบ เทาๆน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ก็ทำมาให้ดูกัน และต่อมานะคะ สำหรับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะกิ๊กอะ คือแบบรับไม่ได้ว่าแบบ น้ำตาลแล้วขาวแล้วเทาเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเอาสีม่วง <laughs> เอาแว็กสีม่วงอะมาแอบลงด้วย เพราะว่า อยากให้มันแบบไล่เฉดไปทั้งหัวเลยอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ <laughs> อยากจะทำอะไรกับผมก็เต็มที่เนาะ คือช่วงปีใหม่ด้วยก็เลยละเลงเลยนะคะ อันนี้คือแบบใส่เทาแล้วก็มาแบบโดนสีม่วงเนาะ มันก็มันก็ยังติดสวยดีเนาะ อ่ะ ก็ ก็ขอ สรุปนะว่าถ้าเทาเลยจะได้สีนี้ ส่วนถ้าเอ่อฟอกแล้วแต่ฟอกยังไม่ดีอ่ะ ก็จะได้สีออกประมาณนี้เนาะ และสุดท้าย เอ่อ ยังไม่สุดท้าย <laughs> มีอีกสองสีสำหรับคนไม่ฟอกนะ ก็จะเป็นบนหัวนะคะ กิ๊กให้ดูข้างบนเลยอ่ะ เนี่ย หรือไม่ก็ตรงพวกเนี้ย คือสีที่แบบ สีข้างบนอ่ะ คือกิ๊กเพิ่งย้อมล่าสุดเลยนะ คือแบบจากดำๆอ่ะ ที่แบบผมขึ้นใหม่เลยนะคะ ที่แบบยังไม่เคยฟอก ยังไม่เคยโดนอะไรมาก่อน บริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ย ก็จะออกมาเป็นน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งตรงแล้วส่วนที่ถัดมาก็เป็นสีที่เคยแบบว่าย้อมๆมาบ้าง แต่แบบย้อมออกโทนน้ำตาลโทนอะไรประมาณนี้นานแล้วอ่ะ ก็ได้สีเดียวกันค่ะ พอย้อมออกมาปุ๊บเนี่ย ระหว่างดำที่ติดโคนหัวกับสีตรงที่ เป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆเห็นปะว่ามันได้แบบว่าสีเดียวกันเลยอะ ก็คือออกมาแล้ว ถ้าคุณไม่ย้อมแล้วลง เอ ยี่สิบเอ็ด ไป มันก็จะได้สีนี้ค่ะ ออกน้ำตาลนี่แค่นี้เลยเนาะ ก็คือได้ผมระดับสีอ่อนกว่าระดับเดิมนิดนึง อ่า ประมาณนี้ นั่นเองค่ะ แต่พอมารวมตรงนี้แล้วไม่ค่อยสวยนะ มันไม่ได้ตัดกันแบบชัดเจนอะไรประมาณนี้ กิ๊กก็เลยแบบ ทำ ทำสีอื่นๆไปด้วย อ่า นี่ก็คือข้อสรุป ทั้งหมดทั้งมวลของสี Berina A ยี่สิบเอ็ด ว่า ถ้าไม่ฟอกแล้วมันจะได้สีเทาไหมคะ คำตอบคือ ตึดึง ไม่ได้นะคะ จะได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นั่นเอง คือระดับสีผมที่อ่อนลงนะคะ แล้วถ้าคุณฟอกแต่ยังฟอกไม่ได้ระดับ มันก็ไม่ติดสีเทาเหมือนกันค่ะ มันก็จะออกน้ำตาลเหลืองๆแบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ ถ้าฟอกไม่ได้ระดับเนาะ และสุดท้ายถ้าคุณฟอกจนได้ระดับคือสีผมสว่างขาวระดับ สิบเอ็ด เลย ก็จะได้สีนี้ค่ะ เป็นสีเทาที่แบบว่า แจ่มมาก เทาแบบ เทาเทาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือทำผมเทาให้ได้เทานั่นต้องฟอกฟอกให้ได้ระดับ สิบเอ็ด ก่อนนะ แล้วค่อยย้อมนะจ๊ะสาวๆถึงจะได้เทาจ้ะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่กิกกี้ทดลองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับการย้อมเทาจะต้องฟอกจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกิ๊กก็มีคลิปอื่นๆในช่องแล้วนะ ที่เคยพูดถึงเรื่องการฟอกผมการย้อมสีผมต่างๆนะคะ สามารถกดกลับไปดูกันได้ค่ะว่าฟอกยังไงถึงจะมาย้อมจนได้แบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากแค่ไม่ต้องฟอกผมแล้วก็ลงสีได้เลยจะได้สีไหนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดใครอยากปรับเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ berina A ยี่สิบเอ็ด สีนี้ฟอกได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆมารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยนะ มุมนี้เลยค่ะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มีคำถามอะไรฝากไว้ข้างใต้นี้ได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ